สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูขนมกล้วยบวชชีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคที่จะทำให้ขนมกล้วยบวชชีนะคะ มีรสชาติที่หวานละมุน ไม่ดำ มีความหนึบหนับนะคะ ของเนื้อกล้วยด้วยค่ะ วันนี้จะทำยังไงบ้าง แล้วเนื้อกล้วยก็จะไม่ฝาดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำตาลทรายค่ะ และต่อไปค่ะก็คือน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใช้เป็นเกลือค่ะ ขนมไทยขาดเกลือไม่ได้นะคะ ต่อไปก็คือใบเตยค่ะ ใบเตยก็ใช้สามใบแล้วก็มัดให้เป็นแบบนี้ไว้เลยค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือกล้วยค่ะ กล้วยวันนี้เราใช้อยู่ที่หนึ่งหวี แต่หนึ่งหวีของเรานะคะ ก็คือเป็นลูกที่ใหญ่มาก เป็นกล้วยที่มีลูกใหญ่นะคะ ปกติเนี่ยหนึ่งลูกจะหั่นได้สี่ชิ้น แต่ทีนี้ของเราได้มามันใหญ่ก็คือจะหั่นได้หกชิ้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาหั่นกล้วยกันก่อนค่ะ ก็คือหั่นทั้งเปลือกเลยค่ะ หั่นครึ่งแบบนี้ก่อนแล้วก็หั่นเป็นสามชิ้นค่ะ ขั้นตอนในการหั่นกล้วยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมเป็นน้ำเปล่าไว้ จากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เกลือละลาย เราจะนำกล้วยลงไปแช่น้ำเกลือประมาณห้านาที ห้านาทีก็ได้ สิบนาทีก็ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้จะช่วยลดความฝาดของกล้วยค่ะ ก็ใช้มือคนสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เกลือนะคะ ได้โดนไปที่กล้วยค่ะ แอดมินก็จะแช่ไว้ประมาณห้านาทีค่ะ เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งน้ำไว้นะคะ ให้เราตั้งน้ำใส่น้ำลงไปแล้วพอน้ำเริ่มเดือดเนี่ย เราก็เอากล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้ห้านาทีใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปเรียบร้อย เราจะต้มกล้วยให้สุกนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะต้มให้กล้วยสุกก่อน กล้วยจะต้องมีความเป็นหำๆ แล้วพอกล้วยสุกเนี่ย กล้วยก็จะมีความหนึบหนับค่ะ แล้วก็จะไม่ดำด้วย แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่ต้มครบ สิบห้า นาที แอดมินจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ สิบห้า นาที ใครจะต้ม ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ พอต้ม ยี่สิบ นาที ให้เราเตรียมเป็นน้ำเย็นจัดไว้ เราจะตักกล้วยที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงไปน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ แล้วก็แช่ในน้ำเย็นจนกล้วยของเรานะคะ เย็นแล้วค่ะ เราถึงจะมาแกะเปลือกออกจากกล้วยค่ะ แล้วนี่ก็คือเย็นแล้วนะคะ เราก็แกะออกมา ก็จะแกะได้ง่ายดายมากๆนะคะ คือชิ้นต่อชิ้นค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะแกะให้หมดเลยนะคะ กับกล้วยที่ได้ต้มไว้ค่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นหางกะทินะคะ ใส่หางกะทิลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ติดแก๊สติดไฟเลยค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ก็คนก่อนค่ะ คนแล้วก็เช็คให้น้ำตาลละลาย ให้เกลือละลายค่ะ วันนี้ในการบวชชีก็ใช้ทั้งสองน้ำตาลก็คือน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวจะช่วยอาจจะมาช่วยให้กล้วยบวชชีของเรานะคะ มีความหวานที่ละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าว อยากจะใช้เป็นน้ำตาลทรายอย่างเดียว ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แค่เอาน้ำตาลมะพร้าวมาช่วยใส่เพิ่มความละมุนความหอมให้กับกล้วยบวชชีค่ะ ก็ตรงนี้ก็ถ้ามีก็ใส่ด้วยก็ยิ่งดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ อัตราส่วนทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้นะคะว่าแอดมินใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ที่ใต้คลิปค่ะ ไปหาดูกันได้ค่ะ และขั้นตอนนี้ทุกอย่างละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กล้วยลงไป กล้วยเราต้มมาจนสุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้เราต้มไปเรื่อยๆ พอเราใส่กล้วยลงไปเนี่ย น้ำเขาก็จะหยุดเดือดใช่ไหมคะ เราก็จะต้องรอให้น้ำกลับขึ้นมาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเดือดเยอะๆนะคะ เดือดแค่พอขอบๆก็ได้ เดือดเล็กน้อยเท่านั้น พอเดือดเล็กน้อยเท่านั้นแล้วขั้นตอนต่อไปเราใส่หัวกะทิลงไปค่ะ จากนั้นก็คนสักเล็กน้อยค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นก็ชิม ถ้าอยากได้ความหวานมากขึ้น หรือว่าความเค็มน้อยไปก็สามารถปรับปรุงได้อีกค่ะ ขนมกล้วยบวชชีเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรอให้ขนมกลับมาเดือดอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่ก็เดือดไม่ต้องเยอะนะคะ เดือดแค่พอปุดๆเท่านั้น หรือว่าเดือดแค่พอขอบๆเท่านั้นค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำขนมกล้วยบวชชีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ และก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ